ลูกสุดใจเด้อลูกสุดใจเด้อหอนใหญ่เด้อหอนใหญ่ตางใหญ่ติ่งกันใหญ่หอนพวกปากข้างนี้สุดยอดเสียงคันแหมๆน้อยๆบ่ใหญ่เนาะเสียงคันเน้องามลายสีนี้เข้ากันเลยสีบ่มีสีคัด สี่คนขอ้อสี่คนห่างสี่ปีกลมคืนกันเลยท <c oughs> างหน้าเปิดสมบูรณ์ห <c oughs> ่างดอกเล่ากัหลายเน่ะแต่ว่ามันคนไม่ยังบม่ทันเต็มไก้ยังอ่อนอยู่ ถ้าจะมีโอกาสเท่านั้นแหละมันบ่มีเวลาอไปต่อไก่นี่ถือว่าพร้อมหลายหลายเติรแล้วแต่ว่ายังยังบ่สมบูรณ์ปานะเนาะไก่กำลังฝึก